สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมช่อง YouTube ตั้มดั้มซิ่ง สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับ สิบสามนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับ ครับถึงหน้าโรงพยาบาลบ้านไผ่
น้ำก็แจกไปเป็นสิริมงคลได้เด้อ
ก้มเข้ามาก้มเข้ามาข้างหลังก้มเข้ามาครับเอาหัวออกมาเอาหัวออกมา ข้างหลังด้านหลังก้มเข้ามานะครับด้านหลังก้มเอาหัวออกมาเยอะๆนะครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
สาธุครับผมครับสวัสดีครับผม
อ้อยค่ะ
อนุโมทนา ท่านครับ หลวงตานั่งคล้องแล้ววางได้เลยนะครับ
นมมาให้เด็กแล้วนะพี่เด้อ หลวงตารับให้แล้วให้เด็กไปดื่มเลยนะครับ ครับผม
เป็นสิริมงคลนะครับ
น้ำพี่น้องท่านไหนอยากได้เป็นมงคลก็เอาน้ำไปได้นะครับข้างหลังก้มเข้ามานะครับ
ตอนนี้ก็เสียตั้มดั้มซิ่งก็ไลฟ์ในเพจนะครับ เข้าไปกดติดตามด้วยนะครับ
ผีเสื้อตัวนี้นะครับผีเสื้อตามหลวงตาครับพี่น้องไปแล้ว เนี่ยผีเสื้อตัวนี้ยังตามหลวงตาอยู่เลยนะครับ เนี่ยนี่ครับผีเสื้อ
ทำเยอะมากนะครับ
ผีเสื้อ
ให้คนท้องนะครับเนาะคนท้องด้วยก็ขออนุโมทนา
คนท้องมาพี่ คนท้องนะครับ
อันนี้
อ่ะนำไปดื่มนะพี่เด้อ
สาธุครับ
จับไว้นะครับ ผู้บาการขึ้นเบรกทุกคนทั้งคน
นะ
ผู้บาการมันเบรกทุกคนผมก็เลยมาพี่
อ่าอย่าลืมนะครับเนาะตั้มดั้มซิ่งไลฟ์ที่เพจนะครับเนาะ ตอนนี้ส่วนบางทีก็ไลฟ์ใน YouTube นะครับเนาะแบ่งกันนะครับ ตัวเล็กตัวเล็กโอ้ยเอาเอาให้เด็กน้อยเลยเนาะ เด็กน้อยเด็กน้อย
ล้มก็มีครับล้มก็มี อ๋อ นั่งรอหลวงตาล้มก็มี อ่ะ ล้มล้มครับ ครับผมหลวงตา พี่เอานมพี่เอานมให้ด้วยนะเอาเอานมให้ไอ้พี่คนนั้นด้วย อ่ะ
ผมผมอยาก
นี่เป็นนั่งล้ม
ยายยายถืออยู่กำแพงน่ะ
โอ้เอาเอาเอาไปให้เพื่อนนะพี่
เออ
แบกทางเข้าไปหน่อยพี่
ข้ามกำแพงเลย
คุณยายมาไม่ได้อยู่ข้างในนะครับเอาเอานมไปให้คุณยายหน่อยครับ ให้พี่พุทธเอา นมมาให้คุณยาย ข้างในกำแพงนะครับ คุณยายมานั่ง รออยู่กำแพง อ่ะ ส่วนพี่ท่านนี้ก็ล้มนะครับเมื่อกี้โดนเบียด ล้ม โดนเบียดล้มเลยครับ อ่ะ ได้นำนมนำน้ำให้ท่านนะครับเมื่อกี้นะครับ
ขอระวังรองเท้าดอกไม้เก็บไว้บูชาเลยนะครับ ขอระวังครับดอกไม้เก็บไว้บูชาเลยนะครับ
ยกน้ำมาเกณฑ์
ขอระวังครับดอกไม้เก็บไว้บูชาเลยนะครับ
ยิ้มมาหน่อย
ขอระวังครับดอกไม้เก็บไว้บูชาเลยนะครับ
ผอ.โนศิลานะครับท่านลาหลวงตากลับนะครับส่งถึงนี่นะครับ
ครับผมพี่น้องครับ
สาธุสาธุครับ
สาธุนะย่าเนาะ
สาธุสาธุครับ โอ้พี่น้องเยอะมากเนาะพี่น้องหลายแห่งเนาะวันนี้เนาะ พี่น้องเยอะมากๆเลยครับวันนี้
เก็บไว้บูชาเลยนะครับ
ในตัวอำเภอบ้านไผ่นะครับ
อ่า
ดอกไม้เก็บไว้บูชาเลยนะครับ
ใกล้วิทย์ยัง ไม่ใกล้วิทย์แล้วบ่
ยังครับ
บ่
อีกประมาณ ห้าโลสี่ห้าโล
ไปไหนเลยบ่ โอ้ อ่ะ อาสากู้ภัยบอกว่าอีกไกลอยู่นะครับกว่าจะพ้นพี่น้องเรานะครับ
นี่นั่นน่ะ
ก้มหัวมาครับก้มหัวมา
ก้มหัวมาครับก้มหัวมา
ก้มหัวมารับพรนะครับ ไม่ก้มหัวมา หลวงตาข้อไม่ถึงนะครับ
ขอระวังรองเท้าดอกไม้เก็บไว้บูชาเลยนะครับ
ครับเป็นบุญกุศลครับก็ขออนุโมทนาสาธุญาติธรรมทุกท่านครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ เลยหน้าโรงพยาบาลมาก็ถึงหน้าสถานีตำรวจนะครับภูธร อำเภอบ้านไผ่ ส่วนตั้มก็ไปไลฟ์อยู่ในเพจนะครับ
โอเค
เราสู้ๆครับตอนนี้ก็มีกำลังใจครับ จับน้ำไปเคนถวายนะครับเนาะ
สวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ ดอกไม้พี่เอาไว้บูชาพระนะครับหลวงตาให้คืนนะครับเป็นมงคลเนอะ ครับดอกไม้เอาไว้นะพี่นะดอกไม้หลวงตาให้คืนนะครับ วางน้ำได้เลยนะพี่นะแกะอ่าแกะน้ำเป็นน้ำมงคลได้ครับแล้วก็นำดอกไม้ไปไหว้พระไหว้พระนะครับ มาถึงหน้าสถานีตำรวจอำเภออ่าสถานีตำรวจภูธรอำเภอบ้านไผ่นะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้อง มาในมาถึงหน้าสถานีนะครับ มาถึงหน้าสถานีตำรวจภูธรนะครับอำเภอบ้านไผ่แล้วนะครับขณะนี้นะครับ นะครับตอนนี้ผมก็เดินอยู่ใกล้ๆหลวงตานะครับพี่น้องถ่ายทอดให้พี่น้องรับชมนะครับ เป็นบรรยากาศสดๆนะครับที่นำเสนอนะครับไลฟ์ถ่ายทอดให้พี่น้องรับชมทางบ้านนะครับ นี่ครับก็เป็นเจ้าหน้าที่นะครับที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับ อ่า ก้มเข้ามาพี่
นะครับเมื่อวานที่ไปกราบพระอาจารย์นะครับผมเมื่อวานเนี่ยครับ ผมกลับบ้านไผ่ครับ ที่ไปไปกราบพระอาจารย์เมื่อวานครับวันนี้
อ่าผู้กำกับบ้านไผ่นะครับนี่ครับ
นี่ก็พูดกับ
ครับผู้กำกับบ้านไผ่
ร้อนแล้วครับพระอาจารย์มาผมไม่ร้อนแล้วครับ
ผู้กำกับผู้กำกับบ้านไผ่ท่านมา อ่ารอกราบหลวงตาอีกรอบนะครับเมื่อวานก็ไปรับหลวงตาครับ
สาธุด้วยนะครับ
อ่า สวัสดีครับผม นะครับนี่คือสถานีตำรวจนะครับภูธรบ้านไผ่อำเภอบ้านไผ่นะครับ ของจังหวัดขอนแก่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับ ตั้มดั้มซิ่งนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นฝากพี่น้องด้วยนะครับสองช่องนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ